สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะ ทางด้านการเมืองนะคะของทางฝรั่งเศสและก็ของกรีซนะคะ ก็ยังคงกดดันต่อราคาทองคำอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยวันนี้นะคะ ราคาทองคำเปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ 1,638 US ดอลลาร์ต่อออนซ์เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 1,626 ถึง 1,638 นะคะ ราคาทองคำค่ะอ่อนตัวลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เปิดตลาดนะคะ ตามค่าเงินยูโร หลังจากที่ประกาศผลการเลือกตั้งของกรีซและฝรั่งเศสไปแล้วนะคะ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เนื่องจากนะคะผลการเลือกตั้งแสดงว่าประชาชนต่อต้านมาตรการการรัดเข็มขัดนะคะ ก็อาจจะมีผลปัญหายืดเยื้อต่อการแก้ไขปัญหาหนี้ในยูโรโซนในระยะถัดไปได้ค่ะ รวมไปถึงนะคะ ราคาน้ำมันและตลาดหุ้นต่างประเทศที่ต่างปรับตัวลดลงค่ะ ก็เป็นอีกแรงหนึ่งในการกดดันต่อราคาทองคำนะคะ สำหรับกราฟทางเทคนิคจะเห็นว่าราคาทองคำหลุดเส้น Uptrend Line ระยะยาวแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ภาพในราย 240 นาทีหรือ 4 ชั่วโมงนะคะ ยังคงมีแนวโน้มว่าจะปรับตัวลดลงแต่ก็ยังอยู่ในกรอบที่จำกัดค่ะ เนื่องจากเส้น Stochastic นะคะ เริ่มเข้าใกล้ Oversold เข้ามาทุกทีค่ะ ดังนั้นแนวรับสำคัญที่บริเวณ 1,625 ก็เป็นที่น่าจับตาดูค่ะ ในขณะที่กราฟรายวันนะคะ จะเห็นว่าราคาทองคำยังคงถูกกดดันใน แนวโน้มขาลงในระยะสั้นนะคะ ดังนั้นค่ะ วันนี้นะคะขอให้ดูแนวรับสำคัญให้ดีค่ะ เส้น Stochastic อยู่ในโซน Oversold นะคะยังเห็นได้ชัดในรายวันค่ะ และ MACD นะคะถึงจะมีอยู่ในระดับการติดลบนะคะ แต่ก็ยังติดลบไม่มากค่ะ ก็ต้องดูแนวรับให้ดีที่บริเวณ 1,625 นะคะ ถ้าหลุดบริเวณนี้นะคะ บริเวณที่ 1,612 1,600 ก็มีโอกาสจะได้เห็นนะคะ ที่เป็นไปได้สูงค่ะ แต่ถ้ายังสามารถยืนอยู่ที่บริเวณ 1,625 นะคะ และมีการ rebound กลับขึ้นไปค่ะ แนวโน้มทิศทางที่ดีค่ะ แต่ก็ต้องรอดูแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,645 1,655 ค่ะ ถ้ายังไม่สามารถผ่านพ้นกรอบทั้งสองไปได้ก็ยังคงเคลื่อนไหวในระดับ sideway ออกด้านข้างนะคะ จนกว่าจะมีปัจจัยบวกหรือปัจจัยลบแรงๆเข้ามา สนับสนุนราคาทองคำนะคะ ให้ผลักตัวออกจากกรอบ sideway นี้ได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะขอให้ดูแนวรับสำคัญไว้ก่อนนะคะ สรุปอีกทีก็คือ 1,625 ถ้าไม่หลุดนะคะ โอกาสขึ้นก็มีเป็นไปได้สูงค่ะ ซึ่งเส้น Stochastic ที่อยู่ใน โซน Oversold นะคะ ก็เป็นตัว support ในการดีดตัวขึ้นได้ค่ะ แต่นะคะ ถ้าหลุดบริเวณ 1,625 1,600 ก็มีโอกาสได้เห็นค่ะ รอจับตาดูในระยะขาลงครั้งสุดท้ายนี้ให้ดีนะคะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ